จะมองถอยออกมาลูก รอป๊าป๊าก่อน
Yes, yes.
อ่ะ รอป๊าป๊ากันรอป๊าป๊ากัน เฮ้ยพี่มอง no นะอย่าไปเล่น snow อ่ะ snow doll นะพี่มองน้องนาย ถ้าดื้อหยุดนะไม่ไม่ดื้อนะ รอป๊าป๊าก่อน ไปไปหาที่นั่งกันก่อนปะ no นะอู้พี่มองตื่นเต้นใหญ่เลย เฮ้ย no นะพี่มองไม่เล่นกิฟต์นะโอ้ โชโชทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร ปวดอี้เหรอ ไปพี่มองป๊าป๊ามายัง จะมองกลับมาลูกกลับมากลับมา ป๊าป๊ามาแล้วเร็วๆ ไปเดี๋ยวคุณแม่พาไปล้างไป อ่ะไปโอเค <laughs> โอเค พวกเราฟรีอ่ะพวกเราฟรีคริสต์มาสนะคะก็จะ อนอัวเป็นเรื่องปกติ <laughs> สงสารร้านมากแต่โชคดีวันนี้คนน้อยอ่ะโอเค